เมืองเลยไม่ใช่ญาติกันเป็นพรรคพวกกันที่มาเล่นดนตรี ก็ว่าจะไปเริ่มต้นกับเขาซึ่งไปแล้วตลาดมันวาย
อ๋อ
บ้านบ้านผู้ชายครับ อยู่หนองบัว
ใช่หนองบัวคือหนองบัวน่ะเป็นบ้านผู้ชายแล้วเมืองเลยอะเป็นฝั่งแจ้งพ่อกับแม่ไว้แล้วแหละว่าเดี๋ยวจะทาง ทางลมเสาจะมา
ลมศักดิ์
อ๋อลมสัก <laughs> ต้องขอโทษเลยค่ะ
เป็นคดีความอยู่ที่
อืม
เอา
อยากอยากอยากมานั่งนั่งมาเศร้า เก้า อ้าวกลับไม่หรอใคร ว่า
จากอัน ก็มีผู้ส่งหนูขึ้นรถไฟไปก่อน
อืม
ขึ้นรถไฟจากอุดรนะจ้ะ
โอ้ไปขึ้นอุดรเลย
จ้ะแล้วมันนี้ไปลงน้ำมันไล่
ลำนา เอาของเราค่ะฉันบอกให้ผู้ใหญ่มาบอก เอาตอนนั้นมาเยี่ยมบ้านเรื่องมองอยู่โรงเรียนหมด เกือบกับว่าใจ
ของเบาไปดีกว่าครับ
โอ้ไปเสือฝืนหอมได้ ผู้ใหญ่มีเบอร์ญาติมีเบอร์อะไร
ผู้ใหญ่มีเบอร์ญาติเบอร์แกไหมครับ
เราขอเบอร์ไว้หน่อยเผื่อว่าจะได้โทร
ศูนย์เก้าเจ็ด เจ็ดหกศูนย์ อ่าคาราโอเกะกับชุดร้องคาราโอเกะบลูทูธนะครับว่าหายโดนขโมยโดนลักทรัพย์อะไรเงี้ย ทีนี้ ใช่ใช่ครับ แล้วทีนี้พอ ดาวลงดาวรถแล้วก็เอาของไปจำอะไรก็คือ มันไม่ตรงที่ออกข่าว ก็ตอนแรกบอกจะให้เชิญตัวไปทางนู้นแต่บอกแต่ว่าให้เข้ามาบ้านก่อนแล้วที่เหลือค่อยเรื่องคดีความค่อยว่ากัน ได้นำเรียนกำนันไว้ก่อนเผื่อแกออกจากพื้นที่จะได้ทราบ ก็เมื่อเมื่อเช้ามืดของวันนี้นะครับเมื่อประมาณเวลาประมาณหกนาฬิกานะครับ ได้รับแจ้งจากประชาชนที่ไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะ หนองแคของอำเภอลมสักนะครับว่าพบ หญิงชายคู่หนึ่งมานั่ง นอนอยู่ที่สวนสาธารณะหนองแคนะครับให้ ฝ่ายปกครองเข้าไปตรวจสอบนะครับซึ่งนายอำเภอได้สั่งการให้ฝ่ายความมั่นคงอำเภอลมสักเข้าไปตรวจสอบนะครับ พบว่าเป็น เป็นคู่สามีภรรยาของจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ไปเดินทางไปหากินที่ จังหวัดลพบุรีลำนาลายนะครับ ด้วยการร้องคาราโอเกะยังชีพนะครับด้วย ทีนี้เดินเท้ามาจากลำนาลาย แล้วของมาหายที่ สี่แยกลาหุนนะครับ ได้เดินทางไปแจ้งความไว้ที่สภ.บึงสัมพันธ์ นะครับ ซึ่งแจ้งความทิ้งไว้แล้วก็เดินเท้ามา จนถึงอำเภอหล่มสักนะครับ ก็มามามาพักที่สวนสาธารณะหนองแค นะครับนะครับ ก็เจ้าตัวก็ไม่ทราบว่ามีเงินเข้า เราก็เห็นว่า ขาด ขาดปัจจัยในการ กลับมาบ้าน เกรงว่าให้ให้ให้เดินทางกลับมาเองอาจจะประสบอุบัติเหตุ นายอำเภอหล่มสักจึงสั่งการให้ ฝ่ายความมั่นคงเดินทางมาส่งให้ถึงที่หมาย ก็ตามนี้ครับ ปลัดชวานยมจันทร์ครับปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอหล่มสัก
ครับ ท่านนายอำเภอชื่ออะไร
นายอำเภอนายชาคินอินอิ่มวรปาดนายอำเภอหล่มสักครับ